Mazda EZ-6 EV ใหม่ มาพร้อมขุมพลัง 255 แรงม้า เตรียมบุกตลาดจีนปลายปีนี้ Mazda เผยโฉม The All-New EZ-6 ครั้งแรกในงาน Auto China หรือปักกิ่ง Auto Show 2024 เมื่อเดือนที่แล้ว แต่ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับระบบส่งกำลังที่เฉพาะเจาะจง ล่าสุดมีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติม ก่อนที่จะเปิดตัวสู่ตลาดประเทศจีนอย่างเป็นทางการก่อนสิ้นปีนี้ แหล่งข้อมูลเปิดเผยว่า Mazda EZ-6 จะมีระบบส่งกำลังที่แตกต่างกัน 2 แบบ โดยรุ่นแรกจะเป็นรุ่น BEV ไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่มีกำลังสูงสุด 255 แรงม้า และความเร็วสูงสุด 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พร้อมชุดแบตเตอรี่ลิเธียมเหล็กฟอสเฟต ก่อนหน้านี้ Mazda เคยกล่าวไว้ว่า BEV ขับเคลื่อนล้อหลังจะมีระยะทางขับขี่สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ขณะที่อีกหนึ่งตัวเลือกจะเป็นรุ่นไฟฟ้าขยายช่วง REEV หรือ Range Extended EV ซึ่งมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร ที่ให้กำลัง 94 แรงม้า พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลัง 215 แรงม้า และแบตเตอรี่ลิเธียมเหล็กฟอสเฟต แม้ว่ารุ่นนี้จะมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ Mazda กล่าวว่าควรมีระยะทางขับขี่เต็มระบบสูงสุดถึง 1,000 กิโลเมตร และถึงแม้ว่าสื่อต่างประเทศบางแห่งจะบอกว่าเวอร์ชันนี้เป็นรุ่นไฟฟ้าขยายช่วง หรือ Range Extended EV แต่ผู้ผลิตรถยนต์เองได้กล่าวว่า Mazda EZ-6 จะมี 2 เวอร์ชันได้แก่ รถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ หรือ BEV และรถยนต์ไฟฟ้าแบบ Plug-in Hybrid หรือ PHEV รวมถึงยังเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าโมเดลนี้จะมีระบบไฟ LED และเบาะนั่งแบบ Zero Gravity ระบบ Infotainment ขนาด 14.6 นิ้ว ระบบไฟส่องสว่างโดยรอบ 64 สี ระบบเสียงโซนี่ลำโพง 14 ตัว และหลังคากระจกแบบพาโนรามา Mazda EZ-6 จะเปิดตัวสู่ตลาดประเทศจีนก่อนสิ้นปีนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ